Give me one reason, you know that I'm leaving. I know how to please you, and it's in the freezer. It's all at your leisure, baby.
เพียง 10 บาทก็มีสิทธิ์ลุ้นรับบัตร Garena สูงถึง 1,500 เชลได้แล้วในกิจกรรมวงล้อเสี่ยงโชคบนเว็บชิปาสโตเว็บขาย ID เกมและบัตร Garena ที่ถูกและปลอดภัยที่สุด ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง overzone นะครับผมก็อยู่ในเกม Free Fire เหมือนเดิมเลย วันนี้ก็อาจจะมาพาไปดูกิจกรรมใหม่นะครับผมที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลย ก็คือเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับผมคุณผู้ชมก็มีคนถามมันเข้ามาว่าโทเค็นใหม่ตัวนี้เนี่ยหาได้ยังไงสำหรับโทเค็นอะไรนะทุกคนโทเค็นคิวปิดนะครับผมนี่ใช้ถึง 150 อันกันเลย หรือว่าใช้แบบโคตรเยอะใช่ไหมทุกคนทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันสามารถรับได้ไงส่วนใครที่รู้แล้วแล้วก็ยังเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดของกิจกรรมตัวนี้กันเลยนะครับผมเดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะก็ขอกำลังใจ 500 ไลค์เหมือนเดิมเลยนะครับผมขอบคุณมากครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันที่กิจกรรมของภายในตัวเกมกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างในช่วงนี้ รู้สึกว่าจะมี skin ปืนตัวใหม่มานะผมก็คือมาให้สุ่มกันแล้วนะครับผมนี่เป็นกล่อง skin ปืนใหม่ รู้สึกว่ามันจะ bug อยู่ใช่ไหมทุกคนค่าสถานะมันไม่ใช่ตัวนี้ใช่ปะ รู้สึกว่าเห็นในเพจแวบๆว่ามันไม่ใช่ตัวนี้ใช่ปะ ผมก็สุ่มเล่นๆไปแล้วแหละทุกคนผมก็ได้ VS ถาวรมาทุกคน รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมันจะติดพิษใช่ไหมทุกคน จำได้ว่ามันน่าจะติดพิษนะสำหรับ skin ปืนตัวนี้แบบโคตรโกงเลยนะทุกคนนี่ผมจัดมาแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะครับผมนี่ บอกเลยว่าของมันต้องมีนะครับผมนี่ skin อาวุธครับผมแล้วก็เป็น VSS นะทุกคนที่จริงผมอยากได้เป็นM4A1 นะทุกคนนี่ได้ VS ถาวรมาด้วยผมใช้ไปเลยดีกว่านะครับผมนี่ตัวเก่าที่ผมใช้เป็นอะไรอ่ะทุกคนเพิ่มความแม่นยำน่าจะตัวนี้น่าจะดีกว่านะผมรู้สึกว่าเอ้ยเพิ่ม damage เหรอทุกคนเพิ่ม damage ถึง2หน่วยเลยอ่ะ รู้สึกว่ามันจะผิดอยู่หรือเปล่าค่าสถานะมันผิดอยู่ได้เห็นแบบหรือว่าเขาแก้แล้วผมก็ยังไม่รู้นะผมใครที่รู้ก็มาบอกผมได้นะครับผมนะโอเคนะครับผมเดี๋ยวก็กิจกรรมต่อไปกันเลยก็คือทางด้านของ Lucky Royale ใหม่ นี่เลยผมนี่เดี๋ยวมาดูวิดีโอเปิดตัวของมันเลยดีกว่านะครับผมนี่ โคตรเท่ นี่แล้วก็จะเป็นถือ skin ปืนของXM8 ด้วยบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ย XM8 มาแรงมากแบบโคตรโกงนะครับผมนี่ก็สามารถเข้ามาสุ่มได้แล้วเป็นตู้สุ่มใหม่ Evil Bone นั่นเองนะครับผมเพชฌฆาตกะโหลกดำนั่นเองนะครับผมนี่ก็มี2ใบก็เปิดไปไหนครับผมไหนๆก็มีแล้วโอเคครับผมก็สามารถเข้ามาสุ่มก็ได้แล้วสามารถมาจับจองก็ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวละครใหม่สเตฟฟี่รอยัลมาให้สุ่มกันแล้วเหลือแค่6วันเท่านั้นใครอยากเป็นเจ้าของต้องมารีบสุ่มกันแล้วนะครับผมนี่ผมก็ได้เรียบร้อยแล้วก็จัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้มีแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะ ก็ ลองมาสุ่มกันดู ถ้าใครมีสูตรยังไงก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมนะ โอเคนะครับผมไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลย ก็ดูทีละกิจกรรมกันเลยนะครับผมมาดูที่กิจกรรมพวกนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันไปแล้วนะผมผมลืมเล่นนะผมก็กิจกรรมพวกนี้ผมก็เก็บโทเค็นกะโหลกแดงกะโหลกขาวมาเยอะแล้วทุกคนเอ้ยกะโหลกเหลืองกะโหลกขาวมาเยอะแล้วเดี๋ยวผมก็ต้องไป ใช้กันบ้างเลยผมลืมเลยนะทุกคนผมก็เตือนไว้ด้วยบางคนอาจจะลืมเอามาหมุนนะทุกคนนี่อย่าลืมเอามาหมุนด้วยมาเติมพลังงานด้วยครับผมนี่ได้รับเป็น skin ระเบิดรู้สึกว่ามีคนคอมเมนต์บอกว่าตัว skin ระเบิดเนี่ยมันรับไม่ได้ใช่หรือเปล่าทุกคนผมลองรับไปดูที่คนมัน bug อยู่ เฮ้ยจริงๆด้วยว่ะ ใช่ไหมทุกคนหรือว่าผม รับยังไงอะทุกคนต้องรีใหม่ปะ รับเอารับไม่ได้จริงๆด้วยทุกคนเหมือนที่ทุกคนคอมเมนต์เลยอ่ะมันรับไม่ได้อ่ะ เฮ้ย ก็เดี๋ยวถ้าใครรู้ว่าสามารถรับได้ยังไงหรือว่ามีวิธีแก้แล้วก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับผมหรือว่าใครที่แบบมันรับไม่ได้จริงๆก็ต้องไปแจ้งปัญหาตัวเกมดูนะครับผมนี่ใครที่แบบยังรับไม่ได้ผมคิดว่าน่าจะเป็นกันทุกคนแหละเดี๋ยวใครมีวิธีแก้หรือว่ารู้ว่ารับยังไงก็มาบอกผมหน่อยหรือว่ามันรับไปแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่มั่นใจนะครับผมนะ ก็มาบอกผมได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็หมุนไปเลยดีกว่าผมมีอยู่6อันก็น่าจะครบไปแล้วแหละเอาลีลาเกิน แน่นอนผม5อันก็น่าจะได้ครบหมดแหละเป็นกระเป๋านะทุกคนทุกคนก็น่าจะได้ครบกันหมดแล้วแหละผมก็ลืมสุ่มนะบางคนลืมสุ่มก็อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับผมนะ แน่นย้ำเลยเพราะว่าบางคนอาจจะลืมนะครับผมเลยก็ทำคลิปตัวนี้มาย้ำเตือนกิจกรรมของสายฟรีอีกครั้งหนึ่งได้มาครบแล้วก็ผมน่าจะโทเค็นไม่พอนะทุกคนมันน่าจะใช้2โทเค็นใช่ปะ อีกครั้งหนึ่งก็น่าจะยังไม่ได้แหละ โทเค็นผมยังไม่ครบนะทุกคนก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยสำหรับกิจกรรมโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับผมใครที่ลืมกิจกรรมตัวนี้ไปก็อย่าลืมกันด้วยนะครับผมนะโอเคมีกิจกรรมอะไรอีกหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกิจกรรมตามปกคลิปกันเลยดีกว่าก็คือกิจกรรมใหม่ฮินามัตสึริเทศกาลวันเด็กนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือกิจกรรมตัวนี้เนี่ยสามารถนำโทเค็นคิวปิดเนี่ยมาแลกเป็นชุดถาวรได้โคตรเยอะเลยแล้วก็จะเป็นท่าทางด้วยนี่ท่าทาง The Swan นะผมนี่เป็นท่าทางแบบเหมือนเต้นระบำอะไรประมาณนี้นะครับผมนะผมคิดว่าทุกคนอาจจะแบบอยากได้มากเลยสงสัยว่ามันได้ฟรีหรือเปล่าสำหรับโทเค็นตัวนี้นะบอกเลยว่ามันไม่ใช่กิจกรรมของสายฟรีนะครับผมนะก็บอกไว้เลยก็คือมันต้องได้จากตรงนี้เลยทุกคนถ้าอ่านดีๆนะมันจะบอกว่านำโทเค็นที่ได้จากกล่องคิวปิดมาแลกรับของรางวัลสุดพิเศษนะครับผมนี่ ก็ต้องไปเปิดกล่องนั่นเองซึ่งกล่องเนี่ยมันจะอยู่ในหน้าร้านค้าเลยนะครับผมนี่ น่าจะอยู่ที่ใหม่แหละทุกคนนี่ก็จะเป็นกล่องตัวนี้เลยกล่องละ25 diamond นะครับซึ่งในตัวกล่องก็จะมีของรางวัลเหมือนกันเลยเนี่ยจะเป็นพวกชุดเซมบ้าใช่ไหมทุกคนเซมบ้านี่ไหมทุกคน ไหนมีชุดเซมบ้าเหมือนกันเลยใครที่แบบดวงดีสุ่มได้ในนี้เลยก็ไม่จำเป็นต้องได้โทเค็นนะครับผมนี่ รับไปเลยเดี๋ยวผมจะลองแบบดูดิชุดนี้ผมว่าสวยนะชุดแซมบ้าเนี่ย สวยมากอะทุกคนผมว่าอยากได้อะทุกคนเนี่ยหมวกมันน่ารักมากอะทุกคนแล้วก็ขนไก่ด้วย นี่น่ารักทุกคนเดี๋ยวผมจะสุ่มไปเลยดีกว่ามาทดลองให้ทุกคนดูว่ามันจะต้องหมดเท่าไหร่ถึงจะได้โทเค็นเท่าไหร่อันนี้มันอาจจะอยู่ที่ดวงด้วยเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมสุ่มให้ดูดีกว่านะครับผมนะโอเคสุ่มไปเลยดีกว่าสำหรับ250สำหรับ10กล่องแรกกดเปิดไปเลยนะครับผมแล้วก็กดเปิดไปปุ๊บ ก็ถือว่าออกมาเกือบแบบ 100% เลยนะครับผมนี่ปุ๊บเห็นไหมออกไปโทเค็น 100% เลยที่จริงมันก็มีไม่มีพวกเช่าเลยนะทุกคนอ๋อมันจะมีแบบ1อัน2อัน5อันหรือ10อันนะครับผมนะเมื่อกี้ก็หมดไปแล้ว200นะครับผมก็ได้โทเค็นมาเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน10กล่องแรกก็ได้มาดูว่ามันจะคุ้มหรือเปล่านะครับผมนะได้มา15ได้มา13ทุกคนได้มา13แล้วก็เรายังแลกท่าทางไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวไปสุ่มมาอีก200ได้มา13ก็30เนาะถึงจะได้ท่าทางนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่า200เพชรนะเมื่อกี้เดี๋ยวมาสุ่มต่อดีกว่าว่าจะเสียไปเท่าไหร่สำหรับท่าทางของเรากันก่อนนะครับแต่จริงๆผมอยากได้ชุดแซมบ้ามากเอาเป็นว่าผมแลกชุดแซมบ้าดีกว่าไปแม็กไปเลยนะครับผมโอเคปึ๊บ10กล่องเหมือนเดิมนี่เฮ้ยได้ส่วนหัวมาด้วยเป็นชุด ชุดเมกะเกิลนะครับผมนี่ ปัดจัดไปปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ก็ตอนนี้ก็ไปประมาณ600แล้วนะครับผมโอเคผมจะสุ่มไปเรื่อยๆเลย600ปึ๊บ หมดไปประมาณ800แล้วมันก็ครั้งละ200นะผมปึ๊บเฮ้ย250นึกว่า200อะทุกคนโอ้โหน่าจะหมดไปหลายแล้วแหละ800น่าจะพันกว่าแล้วแหละทุกคนเมื่อกี้6,700ก็หมดไป 1,000 พอดีนะครับผมนี่ก็หมดไป1,000พอดีลืมดูมันเป็น250 diamond นะไม่ใช่200นะครับผมนะโอเค 1,000 เพชรละ สุ่มไปต่อเลยดีกว่าครับผมปึ๊บ จะสุ่มไปสักเหลือแค่ 4,700 นะครับจะสุ่มไป 2,000 เพชรดูดิว่าจะคุ้มหรือเปล่าจะได้ชุดหรือเปล่านะครับผมนะ มาเสี่ยงให้ทุกคนดูเลยว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าเฮ้ยได้กางเกงมาด้วยแล้วทุกคนเฮ้ย เอาเรื่องนะบางทีเราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องเอาโทเค็นไปแลกนะเพราะว่าเราได้ชุดมาแล้วทุกคนผมอยากได้ชุดแซมบ้ามากนะทุกคนก็สวยจริงๆครับผมโอเคปึ๊บ ปึ๊บ 4,700 ละพอแล้วทุกคนก็หมดไปทั้งหมดทั้งสิ้นประมาณ 2,000 เพชรนำจาก 6,700 ก็เหลือ 4,700 นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าโทเค็นที่เราได้เนี่ยแล้วก็ชุดที่เราได้เนี่ยมันคุ้มหรือเปล่ากับ 2,000 เพชรนะครับผมนะ ก็บอกเลยว่ากิจกรรมตัวนี้ไม่ใช่ของสายฟรีนะทุกคนก็ได้มาทั้งหมด 126 โทเค็นนะครับผมโอ้โห ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมนะถือว่าได้มาเยอะผมก็จะแลกไปเลยดีกว่าสำหรับชุด แซมบ้าบีดนะครับผมโคตรสวยผมจะแลกไปเลยนะครับผมปึ๊บ จัดไป ได้มาแล้วเป็นชุดแซมบ้าบีดนะครับผมกดเปิดไปเลยปึ๊บนี่ ก็ได้มาเรียบร้อยก็ตัวนี้ก็คือผมมีแล้วเมื่อกี้ผมได้ซ้ำไปนะสำหรับกางเกงมันนะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับกิจกรรมตัวนี้ผมก็มาสุ่มให้ดูกันแล้วนะผมก็ประมาณ 2,000 เพชรถึงจะได้ชุดมานะครับผมนี่ก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับ 2,000 เพชรเนี่ยไม่ใช่น้อยเลยสำหรับชุดก็จะประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับผมนะคุณผู้ชมเสียไปเท่าไหร่สำหรับกิจกรรมใหม่ตัวนี้ก็มาคอมเมนต์กันหน่อยผมก็หมดไป 2,000 เพชรเต็มๆเลยถึงจะได้ชุดมานะครับผมเดี๋ยวใครจัดไปแล้วยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับผมนะแล้วก็กิจกรรมตัวนี้ก็บอกไว้เลยว่าไม่ใช่กิจกรรมของสายฟรีนะครับผมก็คือเป็นของสายเติมนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็คลิปนี้ก็คงลาไปก่อนแล้วแหละเดี๋ยวกิจกรรมสายฟรีใหม่มาอัปเดตยังไงก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้อีกทีนะครับผมนะคลิปนี้ก็คงลาไปก่อนแล้วแหละก็มาเสี่ยงให้ดูว่าต้องหมดเท่าไหร่นะครับผมก็วันนี้ก็เปไปจริงๆเลย 2,000 เพชรก็เสียดายเลยครับผมก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับผมขอบคุณทุกการรับชมกันเลยชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย